โอ้โหลายแม่งไม่เข้าเลยอ่ะคนดูคิดดูดิเหลือเชื่อปะล่ะ ลายอย่างกากฮัลโหล กูหนัก
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หมุนไม่พักเลยดีเลยจัดเลยทีนี้อุ้ยเดี๋ยวผมก็ลงละถ้างั้นนะครับ เบา ลงหน่อยเถอะ แถวเนี้ยลงหน่อยเถอะ โอ้โห ไม่ยอมลงนะครับแถวนี้ดี คือแบบไม่ยอมลงเลยนะจริง ว่าผมแตก นี่แม่ง เออบอกไปอีก2หมุนว่า เดี๋ยวพี่ชายจ่ายหน่อยเหอะกูขอละเฮ้ย โอ้โหลายแม่งไม่เข้าเลยอ่ะคนดูคิดดูดิเหลือเชื่อปะล่ะ ยังดีนะเข้าลายแมว ไหลลงมาหน่อยเขียวอุ้ยม่วงมาครับมา แถวนี้ท้อง ไอยวายลายนี้มา ม่วงมาโอ้โหเรียบร้อย มา ไม่จ่ายเลยครับทุกคนนี่ที่ลายอย่างกอก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ลายอย่างกากฮัลโหลกูหนัก หมุนทุกๆ3วิ โอ้โหทุกคนอะไรวะทำไมหนักจังล่ะเดี๋ยวผมออินเกมนี้เลยแล้วกันนะครับเน็ตผมมันไม่ดีอ่ะ ฝนมันตกหรือเปล่า
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมอง
โอ้ รอบสุดท้าย
Emotional damage.
เฮ้ยเขียวเรียบร้อย แมวมาเขียวมา
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจ
ใช่ใช่ใช่ คือผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร